ดูคนอยากได้รถไฟฟ้า เอาไปพกแคมปิ้ง <laughs> จนได้เลย ห้าพันสองจ้าคันนี้ รับจบ
แล้วถ้าสมมติเราแปลงมาเป็นในแบตเตอรี่น้ำเลยอะแบบลูกใหญ่ๆเลย
ได้มาแล้วของเล่นใหม่
เดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับ อ๋อลองรถจ้า ดูซิว่า จะไข่ขี่ยาวๆมันขนาดไหน อ่ะ เราจะแซงแล้วนะ ขอไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ดูเขาทำดิ ลองของใหม่
ดีกว่าไปซื้อสกูตเตอร์ขี่คนละคันเวลาไปไหน
ยังบอกว่าต่อเขาสองคันหมื่นหนึ่งได้ไหม เราต้องไปทำงานต่อแต่มีคนแอบเล่นของเล่นใหม่อยู่บ้านดูสิ โกงมาก
แกกำลังสนุกฟ้า
สนุกกับของเล่นใหม่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เรา
สนับสนุนโดยพ่อไก่
เราก็ไปเที่ยว
เราไปเที่ยวส่งไข่ต่อจ้ะ <laughs> ไปจ้า พร้อมเดินทางค่ะ ร้อนค่ะร้อนนะคะก่อนเดี๋ยวแม่ทำเอง กลับมาจากส่งของก็เอาเลยนะ มันไม่ต้องไถปิ่นไม่ใช่สกูตเตอร์ <laughs> ไถใหญ่เลย มันไหม
แต่ก็กลัว
ก็ต้องห้ามมันมันก็เหมือนจักรยานแหละ ห้ามประมาท
ขี่ตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปขี่ข้างใน
อยากลองมั่ง
สนุก
เดี๋ยวปีเดี๋ยวเพิ่ง ขอบคุณสำหรับเค้กนะคะ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
หอมมาก
Happy Birthday ให้กับ แม่ของหนูหนูทั้งสองคน
แม่
เอาแล้ว
วันเกิดตัวเองจุดเทียนเองนักเลงพอจ้า
จุดไฟเองด้วยนี่
ขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดนะคะ เอาแล้วเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ้าอีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดจ้า
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
เย
Happy birthday
้ ทู
to you เอ้สุขสันต์วันเกิดจ้า
มันดับไม่หมด
นี่ตัวแทนลูกชายและลูกสาว
ดูเค้กสวยไหม
สวยมาก
นี่
เก็บฉันออกก่อน
เอาแล้วช่วยกันเก็บเร็วช่วยกันเก็บ เอาช่วยกันเก็บเร็ว ฝ่ายสนับสนุนช่วยกันใหญ่แล้วครับ นี่
ฝ่ายสนับสนุนรอกินอยู่
รอกินอยู่ <laughs> ฝ่ายสนับสนุนจะรอกินอยู่นะฮะ
หั่นเลยจ้า
เอาละครับนะฮะวันนี้ก็ วันเกิดน้องปลานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆใน Facebook หน่อยแล้วที่เขาอวยพรให้วันนี้ หกเจ็ดร้อย คนเลย
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งอ่านทุกโพสทุกเม้นต์เลย แล้วเดี๋ยวจะไปตอบกับทุกโพสทุกเม้นต์เลยค่ะ ขอเวลาหน่อยนะ
อืม อืมโอเค เอาแล้วนะฮะก็จะตัดเค้กวันเกิดแล้วบรรเลง
บรรเลงแล้วค่ะ
แม่มีช้อนแม่นานจับเทียนตรงนี้ที่น้ำมันไหลออกอะ
แล้ว
เนาะ
ไม่ได้เอาจานมาเลย
โอ้
อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านบ้านเค้ก
บ้านเค้ก
เป็นร้านชื่อดังของอำเภอบ้านบึง
ร้าน
จังหวัดชลบุรี
ร้านประจำจ้า
อ่า
น้ำประจักษ์โอ
อ่าถือเอาเลย
้
เอาแล้วโอ้โหจุกๆ
โอ้โห
สวยมาก
เลยเอาแบบจุกๆเลย
สวยจังเลย
เอาแบบ
เดี๋ยวขอช็อกโกแลต
เอาแบบจุกๆเลยครับแบบ
ขอ
ขอช็อกโกแลต
จุกๆ
ไม่เอาเชอ
นี่เหรอ
เลย
รี่ใช่
นี่เหรอช็อกโกแลตดาวเหรอ
ใช่
อัลมอนด์ด้วยปะ
อร่อยไหมเฮีย
ไม่เอาแอลมอนด์แข็ง
ให้พ่อไก่ก่อน
โอเค
เอาให้ปินก่อนก็ได้ชิ้นนี้หั่นแล้วก็
อร่อยไหมของเฮียอร่อยไหม
อ่ะปิน ไม่ต้องใช้ช้อนนะจ๊ะมือเลยจ้ะ
โอ้โห สุดยอด
อืม
อร่อยไหมปินอร่อยไหม
อืม
เอาระวังตกนะระวังตกนะ
อร่อยมาก
ขอบคุณพ่อไก่นะคะ
ตกเดี๋ยวอดนะ อืม สุดยอดถือไม่ได้ถือกล้องทั้งสองมือจ้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกิน
อืมเอาไว้ก่อน
อร่อยมาก
อืม
อืม
อืมอร่อยมากหวานเจี๊ยบโอ้โห
อร่อยจริง <laughs>
อร่อยไหมเฮีย
เปรี้ยวหวาน
ทุกคนมากินด้วยกันจ้า
อร่อยไหมเฮีย อร่อยอย่างนี้หน่อยเนี่ย
อืมเปรี้ยวๆหวานหวาน
อร่อย <laughs> เฮียบอกอร่อยนะฮะอร่อยไหม
แยมสตรอเบอรี่ อร่อยจริงค่ะ
อืมของบ้านเค้กนะครับนะฮะ
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย